เฮ้ยของเราหายไปไหนอะ เฮ้ยนายคือใครอะ
I am Kirito โอ้ยอย่าตีจะตายแล้ว
เออว่าแต่ของของนายหายไปอะ
หายเหมือนกัน
แล้วเราต้องไปหาผู้ผู้เฒ่าเต่าแล้วผู้เฒ่าเต่าอาจรู้ได้เพราะผู้ ไม่รู้เราต้องหา
แล้วผู้เฒ่าเต่าอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ต้องหา
เดินตามทางต่อไปเลย
ผู้เฒ่าเต่า
ไหน
อะไรเหรอ เจ้ามาทำไมเหรอ
ผู้เฒ่าเต่าของผมของผมหายไปหมดเลย
ผู้เฒ่าไม่เหมือนเต้า
ผู้
creeper มา
เพื่อนผู้ช่วยข้าช่วยเจ้าแล้ว
เอือ
โอ้
อ้าวนึกว่าผู้ช่วยผู้เราเต่าตายผู้ช่วยผู้ช่วยข้าได้ให้ของกับเจ้าไปแล้วนะแล้วคิริโตะได้ยัง
ไม่ได้อะไรเลยครับท่าน
ออกไป
Thanks dog
แล้วข้ากับผู้ช่วยผู้เฒ่าเต่าเนี่ยจะช่วยเจ้าเอง
ว่าแต่ผู้เฒ่าเต่าผู้เฒ่าเต่าพอจะเห็นคนมาขโมยของของเราไหมฮะ
ไม่รู้สงสัยคำตอบจะอยู่ทางนั้นน่ะ
ไป
อุ้ย
เอาไป
นี่ไงตัวสูงๆ
Let's go
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เต็มเลย
motherfucker red boy
ไป
ระวังนะเพื่อนตามมาทุกคนตามเรามา
Let's go motherfucker
ตามข้ามา ผู้กล้าตามข้ามาบอกให้ตามข้ามาไม่ต้องนำ
เอ้ยแหละ
อ๋อครับครับ
ท่านผู้เฒ่าเต่าผู้ช่วยท่านหายไปไหนอ่ะ
ไอ เรื่องเรื่องเล่าของเมืองนี้ก็คือเป็นเมืองที่เราต้องไขปริศนาแล้วเราก็จะพบ
ครับ
ท่านผู้เฒ่าเต่าผู้ช่วยท่านหายไปไหน
ที่เจ้าต้องการเอาผู้ช่วยหายผู้ช่วยอยู่ไหนอ้าวผู้ช่วยตาย
ผู้ช่วยตาย
ผู้ช่วยผู้ช่วยว้ามาหาข้าแล้ว
ผู้เฒ่า
นี่ท่านผู้เฒ่าเต่าคิดว่าข้าเหมือนในนี่ไหม
อะไรเหรอ
เหมือน Slender Man เหรอ
เอา ผู้ช่วยพวกเราเต่าทีพีได้ทำไมเดินวะ เออ
อ้าว
อุ้ยมีพลังจิตนี่หว่าผู้ช่วย
Enderman หวัดดี
ยายายาคิริโตะยา
ผู้ช่วยของผู้เฒ่าเต่า ผู้ช่วยของผู้เฒ่าเต่ามีพลังจิตด้วยเหรอครับ
เร็วทุกคนตามผู้เราเต่ามาเร็ว
โอ้สวยดีนะครับเนี่ย
ข้าเจอดาบไม้
เจอดาบไม้จะเอาไปเลย
เฮ้ย
ดาบไม้ใช้อะไรเหรอ
แจ้งดอก
ท่านท่านท่านที่นี่ก็สวยดีนะ
อืม เดี๋ยวนี่คืออะไรนี่เป็นห้องนะทุกคนนอนได้ตรงนี้เลยผู้ช่วยผู้เฒ่าเต่ามาเร็ว
ข้าเจอ ข้าเจอป้ายมากมาย
ผมอยาก
ช่วย
แล้ว
นอนมา
ผู้เฒ่าเต่าเรา
ข้าอ่านไม่ออก
ผมอยากนอน
เดี๋ยวข้านอน
ว้าผู้ช่วยผู้เจ้าเต่าเจ้า
เดี๋ยว
โอ้
ผู้ช่วยผู้เต้า เอา
ผู้เฒ่าช่วยด้วย
ยายาแล้วอุ้ยอือ
สวัสดีตะเก เออผู้ช่วยผู้เต้าเต่าข้าข้า
คนยาหยุด คิริโตะตาย
ข้าก็มีพลังจิต
มาอะไรเนี่ย
เร็วเอ้ยยายา
แล้วของข้า
Only the adventure
ของข้าหายไปไหนอะ
Only the
ของข้า
adventure who are the best you find
ลุงเชื่อว่าเราเต่าขโมยไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าให้ใหม่ได้แหละวะ
ฮะ สำหรับคนที่ชอบผจญภัย
ทำไมท่านถึงมีดอกไม้เยอะขนาดนี้
เขาจะเจอสิ่งนี้
อ๋อพอดีผู้ช่วยค่ะทำเก่งนะ
มันคือความลับ มันอยู่ในกล่อง
เฮ้ยเฮ้ย
ที่มีแสงครอบน้ำมัน
ผู้ช่วยระวัง อืออือ
ม้ามันอยู่ข้างบน
ถ้าไม่รู้แล้วข้าจะ
ช่วย
เราต้องขุด
หาของ
ข้าหน่อยช่วยข้าหน่อย
มัน
บอกพูดเต่าก่อนพูด
แล้วก็เราจะเจอสิ่งนั้น
อ้าวไหนบอกว่าผู้เฒ่าเต่าเก่งกาจไง
เอ้ยมันถือ
โอ้โห ผู้เฒ่า
ไหนบอกว่าผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าเออ
ผู้เฒ่าบิน
อ้าวพี่โต
ผู้
เป็นไรอ่ะ
แคทครับแคท
อุ้ยในนี้มีของมีคนเราไปตกปลากัน
ผู้เต่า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 ผมว่าผู้ผมเห็นว่าผู้เต่าบินนะ
นะ ทางมันเราเป็นผู้ว่าเต่า
ผู้เฒ่าบินได้เข้าใจไหมครับ
ตกปลาก่อนเดี๋ยวตอนนี้ให้ผู้ช่วยค่ะไปเคลียร์ก่อนไปเคลียร์กันเถอะ
อุ้ยเจออุ้ย เฮ้ยเจอเจอทางแล้วเจอทางแล้ว
ได้เหรอ
พลังจิตมาดิ
เดี๋ยวรอที่ที่โตก่อนที่โตตายยังไง ที่ไปดก
คิริโตะกำลัง
ตบโดนซอมบี้ทุกคนช่วยผู้เฒ่าเต่าด้วย
คิริโตะกลับมาแล้วคิริโตะกลับ
ผู้ช่วย
ช่วย
อยู่นี่
ผู้ช่วยมาทำอะไรที่
ด้วย
คิริโตะเฮ้ย
นี่เนี่ย
เอาขอบคุณ เอาขอบคุณผู้ช่วยรอรอข้าด้วย
ออกไปแล้วจะเข้าไม่ได้อีกเลยเหรอ
เดี๋ยวเข้ามาแล้วทุกคน
อืมน้ำน้ำเหรอ
ที่โตแล้ว อะไรเนี่ย
อู้อ้าวผู้เฒ่าเต่า
โอ้โห ทำไมผู้ช่วยพวกเราเต่าเก่งกว่าพวกเราเต่าอีกวะ
อ้าวผู้เฒ่าเต่าบอกว่าอะไรเนี่ยผู้เฒ่าเต่ารู้ทุกอย่างไม่ใช่เหรอ
ผู้เต่าช่วยด้วยช่วยด้วย จำดำผมว่ายน้ำไม่เป็น
มาแล้ว ว่ายน้ำไม่เป็นตายเผลอแล้วมา
มาเร็วมาเร็วจับมือฉันไว้
เออ ว่าแต่มันขึ้นยังไงวะเนี่ยเออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้า
จับมือฉันไว้
โอ้โอ้
ใช้ พลังจิตก็ได้
โอ้
พลังจิต
โอ้โอ้โอ้
ก็ เอาผู้ช่วยช่วยก่อนผู้ช่วย ในในฐานะที่รู้ดีไปไงต่อ
เล็กมากเลย
ไม่รู้
อ๋อข้ารู้มันต้องไต่น้ำขึ้นไปอ่ะ
แล้วต้อง ตามข้ามาโอ้ยติดหัวโห
โอ้
น้ำน้ำเยอะขนาดนี้
เอ้ยช่วยด้วย
น้ำท่วมซะมากกว่า
ผู้ช่วยผู้ผู้เฒ่าเต่าท่านมีพลังวิเศษไม่ใช่หรอครับท่านบินไปสิ
โอ้ย ไม่ต้องบินไม่ต้องบกไม่ต้องบินเร็วทุกคน
รู้สึกเหมือนโดนดึงอ่ะ
เอาทำไมกลับมาตรงนี้ไม่
ท่านผู้เฒ่าเต่า ท่านผู้เฒ่าเต่าผิดพลาดทางเทคนิคใช่ไหม
ไม่ใช่ผู้ช่วยต่างหากเราเอาเปิดได้นี่นะเอา
ช่วยข้าด้วยข้ากำลังแหลกเอือ
บล็อกอะไรมา
ผู้เต่าตอนนี้ผมรู้สึก
โอ้ บอติดดิ โอ้ย
ข้าขอทำกิจวัตรประจำวันหน่อย
ตายผู้ช่วยผู้เต่าตาย
โอ้โห
ใช้พลังจิตมาเร็ว
โอ้โอ้โอ้ my god
อ๋อตาย
เฮ้ยผู้เต่าเต่ามีเหล็กตั้ง
เอาไปเอาไปแล้ว
ผู้เต่าเต่ามีเหล็กตั้งหกสิบสี่ชุด
ช่วยเราเต่าเอาออก
ผู้ช่วยนี่โอ้โหโหดมากครับ
เอาผู้ช่วยเราเต่าหายไปไหนอะผู้ช่วยเราเต่าใช้
เอาหมู
อ้าว
พลังจิตเอา ชุดมาดิ
เอาหมูมา
ท่าน ท่านผู้เฒ่าเต่าข้าลงไม่ได้ข้ากลัวความสูง
ชุดอยู่กับชุดอยู่กับรีโบ เอาลงมาสิพี่โตเดี๋ยวเขาปล่อยได้
ข้ากลัวความสูง
ตีโบ
โอเคโอเค
ลงมาลงมา
อ้า นี่
หมูอะ
ข้าเจอกล่อง
หมูอะ
หมูหมูหมูไม่มีอ่ะเจอแต่ปลา
ข้าไม่มีอาหารข้าหิวอ่ะ
ไป
เอาไป
เอือ
เอาหมูไปเอา หมูไปแล้ว
ไม่ต้อง
เอาหวานเอาผู้ช่วยเพื่อเต่าทำไมกินข้าวเต่าวะ
เอาขวานมาให้ข้าทำไมครับ เอาขวานมาให้ข้าทำไมท่านผู้เฒ่าเต่า
เร็ว ขอมั่งขอมั่ง เต่ายังพึ่งผู้ช่วยอยู่เลยเร็วเร็ว
ผู้เต่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมตัวมันค้างๆอะผมจะเป็นไงไม่รู้
อู้ปลาปลาจากสวรรค์ขอบคุณสวรรค์
ผู้เฒ่าเต่าทำไมผมตัวผมมันตัวค้างๆอะมันค้างๆอะ
อะไรนะอะไรนะ
โอ้โห
ทำไมตัวผมมันแบบขยับมันไม่ค่อยได้อะขยับมันช้า
รีโบ เฮ้ยเดี๋ยวด้วย
ท่านผู้เฒ่าเต่าข้ามีดอกไม้ของผู้เฒ่าเต่าสองอัน
มาก
ทีนี้ส่งเงียบไปก่อนข้าจะฟังรีโบเร็วรีโบพูดหน่อย
โอ้โห เฮ้ยมาดูกล่องดิเฮ้ยทุกคนมันมา
ผู้เฒ่าเต่าทำไมเวลาผมหันนี่มันจะช้ามากครับ
เฮ้ยได้หมวกโตเอนชาน
มันเรียกว่าอะไรครับ
ขอแล้วกันนะ
มันเรียกว่าอะไรครับ
ผู้เฒ่าเต่าขอมั่ง
ผู้เฒ่า
ข้าเจ้าชุดผู้เฒ่าเต่ามั่ง
อุ้ย
เฮ้ยได้คุกกี้กับ
ข้าต้องการชุดเพื่อเข้าตัดผู้เข้าเต่า
เอาไปเร็ว ผู้เฒ่าเต่าเอาไม่เอาโอเค
อะไร
ข้าเอา
มีอะไรเก็บ
คุณผู้เฒ่าเต่านี่ต้อง
ท่านอยู่ไหน
ต้องนั่นด้วยนะต้องใส่ เทชแพ็กซาวอด้วยนะเอาเอารีโบไม่เอาชุดผู้เฒ่าเต่าเหรอโอเคโอเค
ขอขอครับผมขอ
ไอชุดผู้เฒ่าเต่า หมวกแหละหมวกผู้เฒ่าเต่า
โอ้ my god
มีอะไรเก็บหมดอะตอนเนี้ย
โอ้แหลก
เอา
ท่าน
เดี๋ยว
แหลก
ผู้เฒ่าเต่าข้ามีคำถาม
จะไปปริศนา นะฮะ เดี๋ยวผู้เฒ่าเต่างงกับภาษาอังกฤษแป๊บนึง
เฮ้ย เจอทางลับ
ก็แต่
ไหนทางลับทางลับเหรอ
อ้าวท่านผู้เฒ่าเต่าแปลถูกได้ทุกอย่างไม่ใช่เหรอ
แปลได้ที่ไหนเรา ทำไมแหลก
โอ้
ท่านผู้เฒ่าเต่าข้ามีคำถาม
จังวะ
เพื่อน
มีด้วยเคสด้วย
ผู้
ทำไมโลกนี้กลายเป็น Star Wars
แป๊บนึงแป๊บนึงแหลกแหลกแหลก
แหลก
ข้ามองไม่ออกข้าปวด
เดี๋ยวข้าขอเปลี่ยนชื่อแพ็กก่อนธรรมดา
เดี๋ยว
ท่านผู้เฒ่าเต่าไม่
ละ
ท่านผู้เฒ่าเต่าช่าง
โอ้โหลื่นมากเลย
ถ้าผู้เฒ่าเต่าทำไมผมจะรู้สึกมัน รูปมันจะเปลี่ยน
ท่านผู้เฒ่าเต่าข้าขอลงท่อก่อนนะ
อุ้ยทางลับนี่ว่ะเร็วรีโบมาเร็ว
เดี๋ยวนะ
ใส่ได้ใช่ไหมเหมือนเดิมดีกว่าไม่สวย
อ้าว เขาไม่ได้ชื่อดีโบเขาชื่ออะไรก็ไม่รู้
ผู้
เอาเร็ว
ผู้เฒ่าเต่า
เจ้าหมวกเจ้าหมวกผู้เฒ่าเต่ามาเร็ว
ท่านผู้เฒ่าเต่าไขรหัสครับไขรหัส
ไหนรหัสไอ้ทำอะไรเหรอ
เนี่ยไขรหัส
ให้ผู้ช่วยผู้เฒ่าเต่าช่วยดีกว่าน่าจะเก่ง
โอ้จิ มา
เดิน
เอากดเล่นซะแล้ว
cracking the
กดอะไรเล่นอ่ะ
เดี๋ยวนะ Don't hit any button before reading this sign.
ไม่ได้เลยผู้เฒ่าเต่า
ท่านผู้เฒ่าเต่าข้ามีคำถาม ดาบกับดอกไม้ของท่านอันไหนดีกว่ากัน
ไม่ได้ไงวะเนี่ย อะไรนะ
ดาบกับดอกไม้อันไหนดีกว่ากัน
เดี๋ยวนะ Puzzle creation.
ดาบ ดอกไม้มันทำให้ร้อนแรงได้อย่างนี้นะผู้กา
อย่านะครับอย่านะครับ
ผู้กามันจะเป็นอย่างนี้ โอ้ยโทษทีผู้ช่วย
โดนผู้ช่วย
มันแหลกวะ
เดี๋ยวผมขออ่านคำถามก่อนเฮ้ย
นี่ไงผู้กล้ามันจะเป็นอย่างนี้ผู้กล้า เดี๋ยวเดี๋ยวข้าขอใช้พลังจิต
ดอนอะไรปะทบฟอง
พลังจิตเอาของมาก่อน
ถ้าผู้เฒ่าเต่าถ้าผู้เฒ่าเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
มันถามว่าอะไรอ่ะ
ได้แล้ว
เออผมผมตอบถูก
เฮ้ย ท่าน
ไม่
ใช่ข้าจะเป็นอมตะแป๊บหนึ่ง
ไอ
ข้าเจอข้าเจอกล่องที่ว่างเปล่า
นี่เรา เดี๋ยวถ้าข้า ข้านี่เราข้าอัปเกรด
เจออะไรอ่ะ คืออะไร
ข้าเจอกล่องที่ว่างเปล่า
ดอกไม้ได้แล้ว ไหนอะเข้าไป
เอ
แล้วข้าเจอหนังสือ
อเนี่ย
เข้าไปกันไงวะ
พลังจิต
พลังจิต
โอ้โหท่านผู้เฒ่าเต่าช่วยให้ผู้ช่วยช่วยให้ผู้ช่วยของท่านอ่านให้หน่อยได้ไหม
แป๊บนึงเอ้าเจ้าจะเอาดอกไม้อัปเกรดเปล่า
ไง
เอาสิครับ
เอาสิครับ
เอาเอาไปครับ
ข้าเพิ่มความคมมา
โอ้ยโอ้
อุ้ย
ยเฮ้ยโดไอโดไอโด
พลังจิต
ไอ
พลังจิต
ท่านผู้เฒ่าเต่าเชิญไปโลกของข้าไหม
ห่วย ข้าจะอยู่นี่กับโกคู
ข้าเปิดโลกเป็นนะ
นี่ข้าเป็นโกคูรู้เปล่ารู้ชื่อข้าก็รู้แล้วเนี่ยแต่ ตอนนี้ข้าเป็นผู้เฒ่าผู้เฒ่าเต่าของโลกนี้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะตายแล้ว โหผู้ช่วยนี่ตีแรงยังเออ
ข้าคือคิริโตะแห่งซอร์ดอาร์ตออนไลน์แต่ในโลกนี้ข้าคือ คิริโตะอย่างเดียว
ทำไมทำไมผู้ช่วยถึงฆ่าผู้เฒ่าเต่านะ
ทำไมทางนี้มันรู้สึกคุ้นๆผู้เฒ่าเต่า
ของมาเลย ใส่ไว้ในกล่องเลยเอาของใส่กล่องเลย
อยู่ใน
ผู้เฒ่าเต่า ข้ามีอะไรให้ดู
ผู้เฒ่าเต่าตายเนี่ยผู้เฒ่าเต่าตายเนี่ยเห็นเปล่า
เฮ้ย
ผู้เฒ่าเต่าข้ามีน้ำยาในวิในตำนาน
ไม่ต้องมาลงน้ำยาตำนานขึ้นมา แล้ว
Poison of Warrior
อุ้ยอุ้ยข้าได้ยินเสียงเร็ว ผู้ช่วย
โอ้
นำทางไป
เพียง
พวกท่านอยู่ไหนข้าขอใช้พลังจิตของท่านได้ไหม
ไม่ได้ นี่คือพลังงานยิ่งใหญ่จะไม่มีใครชาร์จได้
นี่อะไรเนี่ย
ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
พวกท่านทำอะไรอยู่พวก
เล่นเกมอยู่ไม่เห็นนะ
เมื่อกี้หมด
พวกเรากำลังดูทีวีอยู่จะหาช่องช่องเจ็ดสีอยู่
พวกท่านข้ามีคำถาม
ข้าขอเสก ข้าขอเสก
ทำไมอันนี้ขึ้นไม่ได้จะลงได้
ข้า ข้าขอเสกชุด
วันนิ่ง
ชุดนี้ก่อนชุด Star Wars ของข้าก่อน
เอ้ย
ข้าขอใช้พลังจิตเอาชุด Star Wars ของข้ามาก่อน
ท่านท่านท่านทำไมรูปมันไม่เหมือนเดิมทำไมมันไม่ใช่ Star Wars
ไม่รู้มันเป็นรูปอะไรเนี่ย
ท่านท่านผู้ช่วยของท่านช่างทำไมเขาต้องฆ่าข้าตลอดเลย
อ๋อเพราะผู้ช่วยข้าเป็นอย่างนี้แหละ
ของข้าก็หายไปแล้ว
โอเคท่านผมกลับไปเหมือนเดิมแล้ว Star Wars
อ้าวผู้ช่วยฉันพูดได้ด้วยเหรอข้าไม่เห็นรู้เลย อ้าวขอบคุณสำหรับกางเกงเพชร
ไปไงอ่ะ
อยาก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 
เฮ้ยทำไงวะแบบนี้แล้วผู้ช่วยทำไงเนี่ย
ไม่รู้
ท่านผู้ช่วย ขอพอแล้วท่านผู้ช่วยพอแล้วท่านผู้ช่วย
แล้วว่า อืม เราก็ตันอยู่ตรงนี้
อ๋อนี่ไง
คุณ คุณรีโบครับ จบครับจบครับ
โอ้ทำไมผม
ท่านท่านผู้ช่วยข้าไม่มีดอกไม้แห่งกาแ
ฮะ
เฮ้ยข้าเจอรถรางข้าเจอรถรางเดี๋ยวข้าใช้พลังจิตขึ้นบินไปก่อน
ห่งผู้เฒ่าเต่า
อ๋อที่
ข้าเจอ skeleton ท่าน
ข้าเจอรถราง
โอ้ที่นี่ที่ไหนเราจะแล้วเราจะไปยังไงต่อ
เฮ้ยเจอกล่องด้วย อุ้ยมียาด้วย เจ้าเห็นรถรางหรือเปล่าข้าจะขึ้นพยายามจะขึ้นไป
ได้คนรางด้วย
ท่านเดี๋ยว
เดี๋ยวขี่บนรถรางดิ ขี่ด้วยขี่ด้วย
เราต้องไปแล้วเราต้องอันนี้เดี๋ยวนะ
คนนั่งรถรางเร็ว
ท่าน ท่าน ท่าน
นะ มาเร็วทุกคนนั่งรถรางเร็ว อือ
โอ้จึง
จบโอเคจบแล
ท่าน
ท่านช่วยข้าด้วยข้าตก
้วโอ้ย
เรา